ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูการ service เครื่องยนต์ service รถนะครับ ระยะ 10,000 กิโลแรกนะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมีน้ำมันเครื่องกรองอากาศ แล้วก็จะมีโซ่สเตอร์นะครับ แล้วก็จะมียางนะครับ ดอกยางลมยางนะครับผมโอเคครับ มาดู วิธีแรกครับ น้ำมันเครื่องครับผม สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ จะมี หัวน็อตอยู่ด้านล่างนะครับ เบอร์ 17 นะครับ เราใช้เบอร์ 17 ขันน็อตตัวด้านล่างออกนะครับแล้วจะมี พอเราทำการขันน้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วทำการเปลี่ยนกลับเข้าไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ ดำมากครับน้ำมันเครื่อง สำหรับขั้นตอนที่2นะครับหม้อกรองอากาศจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคันที่ผมทำนะครับ มันไม่มีนะครับคันนี้มันดูดสดนะครับ หม้อกรองอากาศเราก็จะเปลี่ยน หม้อกรองอากาศนะครับ เราก็จะเปลี่ยนผ้ากรองนะครับ เราจะเช็คดูว่าผ้ากรองเรายังใช้ได้ไหม ต้องเปลี่ยนนะครับ10,000 โลต้องเปลี่ยน สำหรับโซ่สเตอร์นะครับ คันนี้ยังฟันเยอะอยู่นะครับ โซ่ก็เขอะนิดนึงนะครับ แห้งนะครับ <laughs> ไม่ได้ขี่ครับ นี่ครับโซ่สเตอร์ตึงยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่มีอาการตายหรือแข็ง โซ่ตายจะเป็นโซ่ที่แข็งนะครับ ข้อคือข้อต่อมันจะแข็ง มันจะไม่มีแบบว่า มันจะโยกไม่ได้อะครับ นี่ครับ ลมยางส่วนยางนะครับ ยางคันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ลมยางคันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ ยางก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับดอกยาง ใช้ได้อีกยาวๆครับ